Let's go นี่ค่ะถึงแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ็ดโออยู่ตรงข้ามหน้าห้างทองไหมพิสมัย มาแล้วถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้เป็ดตุ๋นยาจีนเจกโอ
ไม่อะไร
นี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
งั้นเดี๋ยวเข้าโรงเรียนก่อน
เจ้าดังของตลาดสามพรานนะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊กโอ เป็ดพะโล้มีหมูตุ๋นด้วยแล้วก็มีกะเพราเป็ดด้วยมีข้าวด้วยนะคะไปดูเมนูเขากันมีทั้งเมนูเป็ด หมูตุ๋นมีทั้งข้าวด้วยนะมีข้าว กะเพราเกาเหลาเป็ดกะเพราเป็ดเป็ดกระเทียมคั่วกลิ้งเป็ดแกง แกะข้าวแกงพริกแกงเป็ดข้าวหน้าเป็ดข้าวต้มเป็ด นี่น่ากินร้านนี้อร่อยแน่นอน อยู่ตรงข้ามหน้าร้านทองสมัย
ต้องตักน้ำ
สวัสดีค่ะหญิงนุชเองนะคะแดกเด็ดไปกับหญิงนุชวันนี้หญิงนุชอยู่ที่ร้านอะไรเอ่ย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ็กโอค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ็กโอนะคะตำนานความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะเพราเป็ดแล้วก็หมูตุ๋นเลยนะเดี๋ยวนี้ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะต้องนึกถึงเจ็กโอนะคะนี่ คนขายน่ารักมาละนี่เจ็กโอค่ะ ของแท้ต้องเห็นคนขายคนนี้นะคะ เราไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันเจ๊
30 บาทค่ะคุณ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะเจ๊โอ
เดี๋ยวหนูรอพ่อแม่ใช่ไหม 2 3
อะไรเอาไอ้ถูกมัน430จะมา300อะไรเดี๋ยวจะโดน
ร้านนี้หมูตุ๋นแบบนิ่มโหเปื่อยเลย น่ากินมากเดี๋ยวเราจะสั่งเป็นกะเพราหมูตุ๋นแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเอาทั้งรวมหมูตุ๋นทั้งเป็ดทั้งลูกชิ้นไปเลย นี่
ถ้าผิดนี่ต้องร้องแห่เลยนะ
แค่เลย <laughs> ว่าได้กินหลายๆอย่าง
เส้นเล็กหมูตุ๋นชามหนึ่งจ้าธรรมดา
ว้าว น้ำซุปแบบเดือดๆเลยแล้วร้อนได้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ระวังร้อนจ้า
<laughs> ไปค่ะไปกิน
เส้นเล็กหมูตุ๋นจ้าพี่
ไอรับให้พี่หน่อย
อันนี้ของ
ของพี่ มาถึงแล้วนี่นะคะชามนี้ของนุชนะคะ เอาแบบรวมมีทุกอย่างเลยมีทั้งหมูตุ๋นทั้งเป็ดแล้วก็ลูกชิ้นนะคะนุชชอบกินลูกชิ้นร้านนี้มากเลยเพราะว่าลูกชิ้นเขาอร่อยมากดูสิมาลงมาดูใกล้ๆเร็ว นี่ดูดิ นี่คือหมูนะคะหมูตุ๋นแบบ อุ้ยน่ากินอ่ะแล้วก็เป็ดเห็นปะ อุ้ยมีนี่อันนี้อะไรไม่รู้ อ่ะดูชิมหมูตุ๋นดูน้ำซุป ร้อนแล้วก็หอมคือแบบถ้าคนกินแบบว่าไม่ต้องรสจัดนะไม่ต้องปรุงก็ได้หมูตุ๋นเขา อืม
เล็กหมูตุ๋นค่ะ
เรียกหมูตุ๋น เดี๋ยวเพิ่งกินนะคะขอถ่ายรูปก่อน <laughs> อันนี้ของรสอีกจานนึงก็คือกะเพราหมูตุ๋น ไม่ใช่ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะกะเพราก็มีพริกแกงคั่วกลิ้งหมดมีหมดนะคะเป็ดกะเพราเป็ดก็มีนี่น่ากินมากไปพร้อมกินเป็นไงบ้างคะ อร่อย อร่อยคุณน้องเอ๋ยมาทานประจำเลยนะคะ อร่อยไหมคะ เตี๋ยวเป็ดข้าวกินอร่อยเด็ดเลย <laughs> ร้อน นะอบอุ่นมาก ดูเป็ดเขาดีขายดีแค่ไหนเป็ดเต็มตู้ อันนี้จะเป็นกะเพราหมูตุ๋นนะคะอุ้ยน่ากินมากเลยอะกะเพราเขาแบบแห้งๆเนาะแล้วก็ดู ความแบบหมูตุ๋นมันฉ่ำอยู่แล้วแล้วทำกะเพราแบบ กะเพราอร่อยหมูตุ๋นก็เด็ดผัดแล้วแบบเข้ากันแล้วแบบอันนี้ไม่ขอข้าวร้อนนะคะเพราะคือของทาน ยั่วยั่วยั่ว เด็ดมาก ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ็ดโอถึงว่าเด็ด confirm 12ไม่รอแล้วนะ